สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊หมูมาแจกสูตรวุ้นกะทิมะพร้าวอ่อน หวานหอมมันกลมกล่อมที่สุดเลยจ้าพี่จ๋า สูตรนี้เอาไปทำขายได้เลยนะคะทุกคน วุ้นกะทิหวานละมุนใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนเข้าไปก็คือดีมาก พร้อมแล้วมาจดสูตรและดูวิธีทำแบบง่ายๆกันค่ะ เริ่มที่ขั้นตอนแรกนำผงวุ้น สาม ช้อนโต๊ะมาผสมกับน้ำเปล่า สามร้อย มิลลิลิตร จากนั้นใช้ตะกร้อมือคนให้ละลายดีเลยค่ะ ให้ผงวุ้นละลาย เรียบร้อยแล้วเรามาเตรียมเนื้อมะพร้าวอ่อนกันค่ะ นำที่ขูดมาขูดเฉพาะเนื้อของมะพร้าว เตรียมของพร้อมแล้วมาลงมือทำวุ้นมะพร้าวกะทิอ่อนกันค่ะ ตั้งหม้อตามด้วยน้ำมะพร้าวหนึ่งลิตร น้ำตาลทรายขาว สี่ร้อย กรัม เกลือหนึ่งกับอีกครึ่งช้อนชา เปิดเตาใช้ไฟอ่อน ตามด้วยน้ำที่เราผสมผงวุ้นไว้ค่ะ จากนั้นคนให้ส่วนผสมในหม้อเข้ากันดี ผงวุ้นมีแคลอรี่ต่ำค่ะ เหมาะกับผู้ที่ต้องการควบคุมน้ำหนัก แถมยังมีไฟเบอร์สูงช่วยในเรื่องของการขับถ่ายได้ดีค่ะ แล้วเดียนจะตามด้วยหัวกะทิหนึ่งลิตร ตามด้วยเนื้อมะพร้าวที่ขูดไว้ คนให้ส่วนผสมในหม้อเข้ากันดี ปิดเตาแล้วเทลงถาดได้เลยจ้ะแม่ วันนี้เดียนใช้เป็นถาดขนาด สิบคูณสิบ นิ้วนะคะ หลังจากนั้นเดียนจะนำไม้ปลายแหลมมาจิ้มฟองอากาศออก จิ้มให้หมดเลยนะคะทุกคน การจิ้มฟองอากาศออกเนี่ยก็เพื่อให้ผิววุ้นของเราเรียบเนียน เรียบร้อยแล้วเดียนจะนำไปแช่ตู้เย็นให้วุ้นเซ็ตตัวใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงค่ะ ได้เวลาเดียนจะนำมาตัดให้เป็นชิ้นเท่าๆกัน บอกเลยว่าตัดแจกเพื่อนบ้านได้หลายบ้านเลยค่ะ เอาสูตรนี้ไปทำขายได้เลยนะคะทุกคน เมนูวุ้นกะทิมะพร้าวอ่อน ขนมหวานที่หวานหอมละมุน มะพร้าวเนี่ยช่วยในเรื่องของการปกป้องเนื้อเยื่อของร่างกายค่ะ จากสารอนุมูลอิสระ ช่วยชะลอความแก่ได้ดีด้วยนะคะทุกคน จดสูตรแล้วไปทำตามกันนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปทานก่อนนะคะ ใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทางจับยวน ผัดไทยและขนมจีนหมูหิว ทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ไอ ดี แอดหมูหิวมาได้เลย เจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะจ๊ะ